สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกๆคนด้วยนะครับพบกับผม Season Studio กันเช่นเคย ในวันนี้ครับเราก็จะพาทุกคนเนี่ยไปอัปเดตข่าวสารเกมมือถือใหม่ๆกันนะครับที่เตรียมเปิดให้บริการกันเร็วๆนี้ ส่วนจะมีเกมอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนั้น ก่อนจะไปรับชมครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของ Season Studio กันด้วยนะครับ เรามาดูกันที่เกมแรกกันก่อนเลยนะครับกับเกม Wuthering Waves โค้งสุดท้ายกันแล้วครับสำหรับการเปิดลงทะเบียนเข้าร่วม CBT กันครั้งที่ 2 นะของ Wuthering Waves นั่นเองครับหมดเขตวันที่ 7 กุมภาพันธ์นี้ ซึ่งถ้าคลิปนี้ปล่อยออกไปเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นวันสุดท้ายพอดีพอดีครับนี่คือเกมแอคชั่นตัวดังจากเจ้าของเดียวกับ Punishing Gray Raven นั่นเอง ฉะนั้นความมันเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่แพ้กันอย่างแน่นอน ตัวเกมนั้นจะมาสไตล์แบบ 3D Open World ครับ ที่รูปแบบการเล่นเนี่ยจัดทีม 3 ตัวละครออกต่อสู้ สลับการใช้งานกันได้ตลอด เน้นการทำคอมโบแบบสับๆครับ ส่วนงานภาพเนี่ยถือว่าสุดจัดเลย มาในสไตล์แบบอนิเมะ ภาพสวยคมงานถนัดของเขาเนี่ยแหละครับ ทั้งของตัวละคร ฉากบรรยากาศภายในเกม บวกกับความแอคชั่นการต่อสู้ท่าโจมตีต่างๆ แล้วถือว่าลื่นไหลและก็ดูเป็นธรรมชาติเลย ตัวเกมนั้นเปิดให้เล่นกันทั้ง PC แล้วก็เวอร์ชันมือถือ เรียกได้ว่าไม่ธรรมดาจริงครับ ใครสนใจในโอกาสสุดท้ายตามไปรอกันได้ครับ ต่อมาเป็นเกม BLEACH: Soul Reaper ต้นเดือนมีนาคมนี้ครับ เตรียมตัวให้พร้อมกันเลยครับ กับการเดินทางครั้งใหม่ สู่จักรวาลของ Bleach เทพมรณะครับ ที่ครั้งนี้จะมาในรูปแบบของ 3D Anime แบบของแท้ส่งตรงกันมาถึงที่เลยครับ โดยตัวเกมนั้นจะมาสไตล์ Turn-Based ที่ขนตัวละครในเรื่องออกมาผจญภัยใน Soul Society ครับ มาพร้อมกับโหมดการเล่นสนุกๆ ครบตามแบบฉบับของเกมแนวนี้เลย ทั้งการต่อสู้แบบ PVP Real Time การลง dungeon การทำภารกิจต่างๆ มีระบบของการอัปเกรดตัวละครเสริมค่าพลัง ส่วนงานภาพเนี่ยแจ่มกว่า Bleach เวอร์ชันที่มันผ่านมาอย่างแน่นอนครับ และเช่นเคยครับตัวเกมมาพร้อมกับภาษาไทยกันให้แล้วออกเกมนี้ครับใครลงทะเบียนล่วงหน้าเอาไว้จะได้สิทธิพิเศษมากมายตอนเกมเปิดครับ ยังไงไปลงทะเบียนกันเยอะๆนะครับ ถัดมาเป็นเกม Auroria ใกล้เข้ามากันแล้วครับสำหรับเกม Survival Sandbox Open World นะที่เกมเมอร์หลายคนนั้นรอคอยกันมานานหลายปีจริงๆ โดยตอนนี้ตัวเกมก็เปิดลงทะเบียนบน store ไทยกันไปที่เรียบร้อยแล้วครับ พร้อมเปิดอย่างเป็นทางการในไตรมาสที่ 2 ของปีนี้ ต้องยอมรับว่าเกมนี้งานภาพกราฟิกเนี่ยมาแบบโคตรอลังการงานสร้างสวยงามและก็น่าเล่นมาในธีมไซไฟล้ำยุค รายละเอียดนั้น detail ของเขาเนี่ยทำกันมาแบบจัดเต็มที่สุดแล้ว แน่นอนว่าต้องใช้สเปคมือถือค่อนข้างแรงกันอีกด้วยครับ ส่วนการเล่นเนี่ยก็ตามแบบฉบับของเกมแนว Survival เอาชีวิตรอดเลย ที่เราต้องออกสำรวจพื้นที่ต่างๆ หาทรัพยากรมาครับของสร้างที่อยู่อาศัยครับ และที่ผมชอบมากเลยครับ ตัวเกมนี้ครับ เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนั้นดูไฮเทคจริง แถมพ่วงด้วยภาษาไทยกันมาแบบเต็มรูปแบบกันด้วยนะ เป็นเกมแบบ Next Gen บนมือถือครับที่ทรงดีและก็อยากจะเล่นกันแล้วครับ ถัดมาเป็นเกม ArcheAge War เกม MMORPG ครับจาก IP ดังอย่าง ArcheAge นั่นเองที่จะพาเราเข้าไปสัมผัสสงครามสุดยิ่งใหญ่ งานนี้บอกได้เลยว่าการันตีความมันครับ โดยตัวเกมนั้นเปิดที่เกาหลีไปเมื่อต้นปีที่แล้วนะ และล่าสุดครับก็เตรียมเปิดโซนต่อไปเรื่อยๆครับ อย่างเช่นไต้หวัน ญี่ปุ่น จีน และก็เซิร์ฟ SEA ของบ้านเราครับ มีกำหนดเปิดในช่วงไตรมาสที่ 2 ของปีนี้ รองรับหลายภาษากันอีกด้วยครับเกมนี้ครับเขาจะมาในธีมแบบการต่อสู้ระหว่าง 3 เผ่าพันธุ์ครับ แต่ละคลาสอาชีพคือ combo ใส่ monster กันแบบรัวๆดุเดือดและก็เร้าใจจริงๆครับ ส่วนระบบการเล่นนั้นเน้นไปที่การทำสงครามเป็นหลักเลย สายตีหมู่มุทะลุลุยต่างๆเนี่ยเกมนี้ถือว่าตอบโจทย์แน่นอนครับ เป็นเกมที่พัฒนาด้วยขุมพลัง Unreal Engine 4 นะทำให้ได้งานภาพกราฟิกสวยงานดี detail เก็บกันมาแบบเนียบๆครับแถมยังสามารถ cross-play ระหว่างมือถือแล้วก็ PC กันได้เลยครับ ใช้ ID เดียวกันได้เลย ใครมือถือไม่แรงเล่นในคอมก็ได้ประมาณเมษาถึงมิถุนายนนี้ครับ พี่ไทยเนี่ยได้เอี่ยวกับเขาแน่นอนกับงานนี้ ต่อกันด้วยเกม Granado Espada M เกม MMORPG ออนไลน์ชื่อดังในตำนานนั่นเองครับ ที่เคยสร้างความฮือฮาเอาไว้มากมายนะ ในฐานะของคู่แข่งตัวฉกาจของ Lineage 2 นั่นเอง ซึ่งตอนนี้ครับเขาก็เตรียมนำความมันมาสานต่อกันอีกแล้วนะ ในแบบฉบับของเกมมือถือครับพร้อมเปิดทางการบน store เกาหลีที่แรกครับ 22 กุมภาพันธ์นี้ โดยตัวเกมนั้นมีจุดเด่นอยู่ที่ Multi Character Control นั่นเองครับ ที่สามารถเล่นพร้อมกันได้ 3 ตัวละครตามแบบฉบับบน PC กันเลย แถมยังมีการเพิ่มระบบใหม่ๆ อย่างเช่นสัตว์เลี้ยงแล้วก็ตลาดซื้อขายกันเข้ามาด้วยครับออกเกมนี้ครับว่ากันว่าไม่มีกาชาปองตัวละครนะครับ แต่ว่าจะใส่กาชาปองอย่างอื่นมาแทนหรือเปล่า ทีนี้ก็ต้องลุ้นกันอีกรอบนึง งานภาพกราฟิกบรรยากาศต่างๆ มาทรงยุโรปสไตล์วินเทจครับ จัดว่าค่อนข้างน่าเล่นเลยนะครับสำหรับเกมนี้ เกมถัดมา Remember of Majesty นี่คือเกม MMORPG เกาหลีสไตล์ครับ ที่จะมาพร้อมความ hardcore ปนความคลาสสิกภายในเกมเดียว โดยตัวเกมนั้นมาแบบธีมนักรบเลย ให้เราสวมชุดเกราะครับ ออกผจญภัยในโลกที่กว้างถึง 5 ทวีปด้วยกัน จุดเด่นของเกมเขาครับ คือเป็นการทำสงครามขนาดใหญ่นะ ที่ดุเดือดและก็เร้าใจจริงๆครับ ให้เรานั้นสามารถเปิด war กันได้สนั่นภายในเกมนี้ ทางด้านของงานภาพของเขานั้นถือว่าทำออกมาค่อนข้างดูดีเลย แม้ว่าจะมาธีมคลาสสิกแต่ว่างานภาพนั้นสวยคมกริบกันเลยทีเดียวครับ ตัวเกมคาดว่าจะมาพร้อมกับภาษาไทยเลยนะ แถมเล่นได้ทั้งเวอร์ชัน PC แล้วก็มือถือครับ ใครสนใจเปิด Open Beta ทั่วโลกครับ 27 กุมภาพันธ์นี้รอจัดกันได้ครับ เกมต่อไป Jump Ensemble ภายในเดือนมีนาคมนี้ครับ คาดว่าน่าจะได้เล่นกันแล้วนะสำหรับเกม MOBA 5v5 ครับ ที่ขนเอาตัวละครลิขสิทธิ์แท้จากการ์ตูนอนิเมะเรื่องดังต่างๆ กันมาแบบจัดเต็มจริง บอกเลยว่ามีแต่เรื่องดังๆทั้งนั้นนะ แล้วก็แต่ละตัวเนี่ยพก skill ความสามารถตามต้นฉบับกันมาแบบเป๊ะๆครับ ใครเป็นแฟนของการ์ตูนอนิเมะเรื่องไหนนะเรียกได้ว่าตั้งทีมกันเพื่อนได้เลย ช่วยกันดันป้อมตีป้อมตามสไตล์ของเกม MOBA ครับ ส่วนงานภาพกราฟิกและก็ลายเส้นนั้นถือว่าโดนใจมากๆครับ คมชัดสวยงามแบบ Next Gen เลยนะ มีเพียงไม่กี่เกมเท่านั้นนะครับที่สามารถยกทัพตัวละครกันมารวมกันได้เยอะขนาดนี้ และไม่ใช่ความมันเท่านั้นครับระบบต่างๆภายในเกมก็จัดกันมาแบบครบถ้วนกันเลยทีเดียว แถมยังได้กลิ่นอายของเกมแนวตีป้อมที่เราคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีด้วยครับ งานนี้ครับเปิดที่ไต้หวันก่อนคอเกม MOBA รอไปจัดไป test ไปลองกันดูได้ครับ มาต่อกันที่เกม Asdan Chronicle 3 Factions เกม MMORPG ฟอร์มยักษ์ครับจาก IP Asdan Chronicle นั่นเองครับผลงานจากค่าย Netmarble ซึ่งตอนนี้ครับเตรียมตัวเปิด Launching Showcase กันอีกแล้วครับกำหนดวันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้ เกมนี้ต้องบอกเลยว่างานภาพกราฟิกมาอลังการงานสร้างมากครับบางแหล่งข่าวเนี่ยบอกว่านี่อาจจะเป็นเกมที่มาล้ม Black Desert กันเลยก็ว่าได้ครับทั้งระบบการเล่นความแอคชั่นที่ดุดันบวกกับ map ที่กว้างใหญ่จะเปิดให้เล่นรูปแบบของ cross platform ครับระหว่าง PC แล้วก็เวอร์ชัน mobile กันด้วยเป็นหนึ่งเกม MMORPG ฟอร์มยักษ์ครับที่น่าจับตามองมากๆครับประจำปีนี้ มากันกับเกม X Artist รอกันมาหลายปีครับในที่สุด XRT ครับเกมแนว Turn Based ก็เตรียมเปิดให้บริการกันแล้วครับในวันที่ 27 กุมภาพันธ์นี้นะเตรียมไปลุยกันได้เลยสำหรับเกมนี้ครับเป็นเกมแนว Turn Based ที่กราฟิกเขานั้นสวยงามจริงๆมาแบบ 3D อนิเมะคุณภาพสูงครับมาพร้อมกับระบบการต่อสู้แบบเรียลไทม์ระบบ combo ต่างๆต่อ skill กันได้แบบดุเดือด map ภายในเกมนั้นเป็นการสำรวจพื้นที่ของดวงดาวครับบรรยากาศต่างๆนั้นทำออกมาค่อนข้างสุดจัดนะแถมใส่ระบบของพวก life skill กันมาให้ด้วยตัวเกมไม่ได้เป็นเกมฟรีครับแต่ว่างานดีงานเนี้ยบงานเฉียบแบบนี้ก็ถือว่าน่าสนใจกันอยู่ไม่น้อยแล้วครับ ต่อไปเป็นเกม Athenavel Blue Exorcist Gaiden เกม 3D Action ครับจากอนิเมะเรื่องดังนั่นเองครับสำหรับเกมนี้ครับจัดเต็มมากๆเลยคนทัพตัวละครภายในเรื่องครับออกมาบูแอคชั่นสัด skill กันใส่กันแบบไม่มียั้งครับเป็นเกมที่เน้นการทำ combo เท่ๆเลยนะกราฟิกเนี่ยยังสวยครับแสงสีจัดเต็มตาแตกกันไปข้างนะครับว่ากันว่าเป็นเกมที่มีเรื่องพิเศษเฉพาะเลยในแบบฉบับของเขากันด้วยครับมีกำหนดเปิดทั้ง PC มือถือในช่วงไตรมาส 3 ของปีนี้ครับรอกันแบบยาวนะสำหรับคอเกมอนิเมะเรื่องนี้ มาดูกันต่อครับกับเกม Honor of King ROV จะว่ายังไงครับเมื่อต้นฉบับเขาจะมาเองนะพร้อมเปิดให้บริการครับ Worldwide ทั่วโลกภายในปี 2024 นี้พร้อมจะมีภาษาไทยกันมาแบบเต็มรูปแบบกันด้วยนี่คือเกมที่เรียกได้ว่าเป็นต้นฉบับของเกม MOBA 5v5 ที่ยอดนิยมในไทยอย่าง ROV นั่นเองครับทำให้รูปแบบของโมเดลตัวละครระบบการเล่นต่างๆเนี่ยได้กลิ่นอายกันมาแบบเหมือนเป๊ะครับแต่ว่างานภาพกราฟิกจะต่างกันแค่ไหนก็ต้องลองดูกันอีกทีนะครับงานนี้ ROV จะมีหนาวหรือไม่นะเอาข่าวมาอัปเดตเรียมย่อไปก่อนครับของจริงมาเมื่อไหร่เนี่ยไม่พลาดกันแน่นอนครับสำหรับเกมนี้ ปิดท้ายสำหรับการอัปเดตข่าวสารเกมใหม่ประจำสัปดาห์นี้ครับกับเกม Persona 5X Phantom of the Night มหากาพย์เกม Persona 5 ครับจากค่าย Atlus นะยังไม่จบลงง่ายๆครับหลังจากที่มีภาคแยกออกมาแล้วมากมายล่าสุดครับพาเหล่าแก๊งนักเรียนครับลุยต่อในเวอร์ชั่นมือถือโดยตัวเกมนั้นจะเน้นการเล่นในฉากเมืองโตเกียวเป็นหลักครับและยังคงรูปแบบการเล่นตามสไตล์ของ Persona 5 ครับทั้งการภารกิจต่างๆการออกสำรวจพื้นที่และการต่อสู้แบบแนว Turn Battle มีการปรับปรุงหลายอย่างนะให้เข้ากับการเล่นบนมือถือสะดวกมากยิ่งขึ้นครับส่วนงานภาพเนี่ยยังคงสวยงามตามแบบฉบับนะกราฟิก 3D แบบการ์ตูนแอนิเมชันตัวเกมมีแผนเปิด store เกาหลีกันภายในปีนี้นะถ้าไม่เลื่อนก็น่าจะได้เจอกันแล้วครับ ก็ครบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะทุกการอัปเดตข่าวสารเกมมือถือใหม่ๆประจำสัปดาห์นี้นะครับสำหรับใครที่ไม่อยากจะพลาดข่าวสารเกมมือถือครับก็สามารถกดติดตามช่องของเราเอาไว้ได้เลยนะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ